ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ มีรายงานเข้ามาเมื่อประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา ช่วงระหว่างวันที่ผ่านมานะครับ เกิดอุบัติเหตุขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่ สี่สิบ ต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานี ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรพุ่งชนรถยนต์ปิกอัพนะครับสีขาว บริเวณจุดตัดทางรถไฟในเขตจังหวัดชุมพร ระหว่างสถานีรถไฟละแมกับสถานีรถไฟคลองขนานนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สาม รายด้วยกันนะครับ บริเวณจุดตัดนี้นะครับเป็นทางลักผ่านนะครับที่ชาวบ้านได้ ทำขึ้นมานะครับทางนี้การรถไฟได้พยายามติดตั้งสัญญาณเตือนและป้ายจราจร เพื่อเป็นจุดสังเกตให้กับผู้ขับขี่ยานพาหนะข้ามไปข้ามมานะครับ แต่ว่าก็ยังไม่วายที่จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ทั้งนี้นะครับขบวนรถด่วนพิเศษที่ สี่สิบ หมายเลขรถดีเซลรางคันนำหมายเลข สองห้าสองเก้า ได้รับความเสียหายนะครับตะแกรงหน้าหักแล้วก็อุปกรณ์เสียหายชำรุด หลายรายการด้วยกันนะครับ ก็ขอฝากเตือนทุกท่านนะครับ ที่จำเป็นจะต้องขับรถข้ามไปข้ามมาระหว่าง จุดตัดทางรถไฟนะครับ ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือไม่ประมาทนะครับ